วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับช่องจูเนียร์สี่พระบ้านนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เจ็ดร้อยสิบสองแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมีพระบ้านๆราคาแบ่งปันจับต้องได้ มาในราคาเดียวเลยนะคะ องค์ละห้าร้อยบาท ขอให้พี่ๆค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบให้ถูกใจแล้วค่อยปิดนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ทางร้านจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ พระทุกรายการเป็นพระของทางที่บ้านน้องเอง องค์ไหนที่น้องพูดผิดจำผิด น้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ รบกวนเวลาพี่ๆไม่นานค่ะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะ กติกาของทางร้านนะคะ พระทุกรายการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนทั้งหมดเลยนะคะ สมมติว่าพี่ๆต้องการปิดรายการนี้ หมายเลขที่ สามสิบห้า ให้พี่ๆแจ้งน้องว่าต้องการปิดรายการที่ สามสิบห้า อี พี ที่ เจ็ดร้อยสิบสอง ช่องจูเนียร์สี่พระบ้านเพียงง่ายๆเท่านี้เลยนะคะ น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่านได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็ว ไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะ ห้าสิบ รายการวันนี้พร้อมแล้วนะคะ ขนมาให้พี่ๆรับ อ่า รับชมรับฟังกันแบบยาวๆเลย มีทั้งเนื้อดินชินผงรูปหล่อเครื่องรางแบ่งปันราคา อ่า เครื่องรางแบ่งปันนะคะ สวยๆราคาแบ่งปันองค์ละห้าร้อยบาททุกองค์ แถมจะส่งฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่รายการแรกกันเลยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระซุ้มปกโพใหญ่ เป็นพระซุ้มปกโพใหญ่นะคะ กุวัดราชบูรณะ เนื้อจะเป็นเนื้อชินเงินนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อชินเงิน รายละเอียดรอบองค์นะคะ จะดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆ น้องให้ราคาแบ่งปันองค์ละห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรี ด้านหลังไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่หนึ่ง ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สอง หมายเลขที่สองนะคะ องค์นี้เป็นพระกุลพบุรีค่ะ เป็นเนื้อสำริดทอง มีคราบยาเก่าๆนะคะ พี่ๆ มีคราบยาเก่านะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท สภาพดูสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนมีคราบกุนะคะ จะเป็นคราบกุเก่าแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท เป็นเนื้อสำริดทองสวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สาม หมายเลขที่สามองค์นี้นะคะ จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองค่ะ สวยงามแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆจะเป็นหมายเลขที่สามนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สี่ หมายเลขที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นพระเชียงแสนนะคะ สิงห์หนึ่งขนาดห้อยคอ หน้าตักจะเป็นหนึ่งนิ้วนะคะ เนื้อสำริดทองสวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่ม ใบหน้าดูคมดูชัดจะเป็นหน้าตักหนึ่งนิ้วนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะจะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ น่าเก็บสะสมมากๆ ใต้ฐานนะคะ ไม่มียันหรือว่ารอยจานนะ พี่ๆท่านไหนสนใจองค์นี้รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขที่ห้านะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ไพ่ตอง น่าจะเป็นหน้าเทวดานะคะ เนื้อเปียกทองค่ะ พี่ๆสวยงามมากๆ น่าจะเป็นหน้าเทวดานะคะ เป็นเนื้อเปียกทองแบบนี้เลยทั่วทั้งองค์ ด้านหลังจะเป็นพญาครุฑและเศียรโตนะคะ ปีสองห้า เอ่อ ขออภัยค่ะ เป็นปีสองสี่ศูนย์แปด สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ห้า ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่หก หมายเลขที่หกนะคะ องค์นี้ค่ะพี่ๆจะเป็นพระสมเด็จกุวังหน้า สมเด็จโตปลุกเสกนะคะ พี่ๆรายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ รายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังสมเด็จโต พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่หก ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่เจ็ดค่ะ หมายเลขที่เจ็ดองค์นี้นะคะจะเป็น พระขุนแผนนะคะ จะเป็นพระขุนแผนยอดขุนพล นะคะ องค์นี้กุวัดบ้านกลางจังหวัดพิษณุโลก เนื้อจะเป็นเนื้อดินค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อดินนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆจะเป็นหลังเนื้ออ่าด้านหลังจะเป็นหลังแบบนี้เลย เนื้อจะเป็นเนื้อดินนะคะ มวลสารดูชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่แปด หมายเลขที่แปดองค์นี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวย อ่าจะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ แบ่งปันให้นะคะ องค์นี้อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายละเอียดจะดูชัดเจนสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆ สภาพดูสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่แปดนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่เก้า หมายเลขที่เก้านะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญพระพุทธชินราช เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังการแสดงกสิกรรมนะคะ มณฑลฝ่ายเหนือ อ่าเหรียญนะคะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดง เหรียญกลมเหรียญใหญ่นะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดปีสองสี่หกศูนย์ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบ หมายเลขที่สิบองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่เลย เป็นเหรียญสิงห์เนื้อสำริดเงินหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ มีรอยจานนะคะพี่ๆจะมีรอยจานเป็นเนื้อสำริดแบบนี้เลย จะเป็นสิงห์นะคะพี่ๆเป็นเหรียญสิงห์นะ เหรียญดูคมดูชัดแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้า ส่วนด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อสำริดทอง เป็นพระสมเด็จ เนื้อสำริดทองนะคะพี่ๆเป็นเนื้อสำริดทองสวยงามแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังภาษาจีน ด้านหลังเป็นหลังอักษรภาษาจีนนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบสอง หมายเลขที่สิบสองนะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ เนื้อเป็นเนื้อสำริดทองสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลังเตารีดค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ พี่ๆสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบสาม หมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะคะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟวัดละหารไร่จังหวัดระยองด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้เลยส่วนด้านหน้านะคะใบหน้าดูคมดูชัดน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะสวยๆแบบนี้เลยต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบสี่ หมายเลขที่สิบสี่นะคะองค์นี้ค่ะจะเป็นแผ่นปั๊มรูปเหมือนเสาห้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคใบหน้าดูคมชัดมียันชัดเจนองค์นี้นะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือปีสองห้าหนึ่งสองดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะน่าเก็บสะสมมากๆน้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบห้าหมายเลขที่สิบห้านะคะพี่ๆองค์นี้ค่ะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์เป็นเนื้อกะไหลเงินรายละเอียดรอบองค์นะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะน่าเก็บสะสมมากๆใต้ฐานจะเป็นฐานรอยจานนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่สิบห้าค่ะต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบหกองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามเนื้อจะเป็นเนื้อชินเงินนะคะพี่ๆเป็นเนื้อเงินใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจนนะคะด้านหลังค่ะจะเป็นหลังยันน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดหมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะองค์นี้ค่ะเป็นพระล่วงนั่งเนื้อชินสนิมเงินกุวัดบ้านหนองแจงจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเนื้อชินเงินนะคะใบหน้าดูคมชัดรายละเอียดรอบองค์นะคะจะดูชัดเจนค่ะน่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบแปดหมายเลขที่สิบแปดนะคะองค์นี้ค่ะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนะคะวัดปากทะเลองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะรายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆเป็นของเก่าของโบราณหายากมากๆแล้วนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจองค์นี้รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าหมายเลขที่สิบเก้านะคะองค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญพิมพ์ดอกพิกุลนะคะเนื้อจะเป็นเนื้อสำริดเงินลงยาวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมค่ะเป็นเนื้อเปียกทองลงยานะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะพี่ๆ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นหลังยันนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าเหรียญเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณ เป็นเหรียญเก่ามากๆแล้วนะคะ แต่ว่าเหรียญนะคะยังดูชัดเจนอยู่ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท ลงยาสวยงามแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบ หมายเลขที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโย วัดระฆังโคสิตารามนะคะ ผิวจะเป็นผิวแห้งค่ะ ผิวเป็นผิวแห้ง มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ เนื้อทองแดงเลี่ยมกันน้ำกรอบแกะลาย สภาพสวยใบหน้าดูคมชัด เม็ดตาชัดเจน เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เลี่ยมกรอบเดิมแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบ อ่า เลี่ยมกรอบเงินแกะลาย ด้านหลังค่ะพี่ๆจะเป็นหลังยัน ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสอง หมายเลขที่ยี่สิบสอง องค์นี้เป็นพระสมเด็จจิตรลดา จะเป็นพระสมเด็จจิตรลดานะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังพญาครุฑ เป็นเนื้อโลหะสำริดทองตอกหมายเลข อ่า ตอกหมายเลขตองสี่นะคะ พี่ๆ เป็นเนื้อสำริดแบบนี้เลย ตอกหมายเลขตองสี่ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรน้องจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสาม หมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราช เนื้อจะเป็นเนื้อสามกษัตริย์เลี่ยมกันน้ำกรอบกระเช้านะคะ เป็นเนื้อสามกษัตริย์สวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดน่าเก็บสะสมมากๆค่ะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูสวยงามแบบนี้เลย เลี่ยมกระเช้าอย่างดีเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันกับเบอร์โทรไลน์เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่ องค์นี้นะคะ จะเป็นพระผงของขวัญ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ เลี่ยมกันน้ำกรอบฝังเพชร เลี่ยมกันน้ำกรอบฝังเพชรสวยงาม มวลสารด้านในนะคะ ดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆเลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้ ด้านหลังนะคะ พี่ๆ ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจาน พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้า หมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ ปีสอ ห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อเป็นเนื้อกระไหลทอง ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆเลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ องค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหก หมายเลขที่ยี่สิบหก องค์นี้เป็นพระสมเด็จเส้นได้ค่ะ วัดระฆังโฆสิตาราม ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารดูชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด องค์นี้เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ รุ่นปลดหนี้ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐม เหรียญดูคมดูชัดนะคะ ใบหน้าดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปด หมายเลขที่ยี่สิบแปดนะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมา พิมพ์ฐานเตี้ยนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อชิน เนื้อนะคะจะเป็นเนื้อชินเงินนะคะ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนค่ะ มวลสารรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆ ด้านหลังจะเป็นหลังคาบยาเดิมๆนะคะ ไม่มียันหรือว่ารอยจาน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้า หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหยดน้ำเจ้าสัวหลวงปู่บุญ เนื้อสำริดเงินลงยาวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังรอยจาน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบ หมายเลขที่สามสิบ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เอี่ยมปีสองสี่หกเจ็ดวัดหนังราชวรวิหาร เนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เหรียญดูคมชัดแปะอ่าเป็นแปะแผ่นทองมาด้วยนะคะ ติดแผ่นทองมา ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจน ด้านหลังนะคะ พี่ๆค่ะจะเป็นหลังยันน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบเอ็ด หมายเลขที่สามสิบเอ็ด องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญยันดวงหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์ ใบหน้าดูคมดูชัด เม็ดตาดูชัดเจน ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ องค์นี้น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบสอง หมายเลขที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ พี่ๆเป็นเนื้อกระไหลทอง ใบหน้าดูคมชัดนะคะ เมตตาชัดเจนเลย ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันเหรียญเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณแล้วนะคะ แต่ว่าเหรียญยังดูคมดูชัดอยู่นะ พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบสาม หมายเลขที่สามสิบสาม องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ อาแปะลงสี ปีสองห้าหนึ่งเก้า เนื้อกระไหลทองลงยา ใบหน้าดูคมชัด เม็ดตาชัดเจน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยัน ดูสวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบสี่ หมายเลขที่สามสิบสี่ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญพระครูมหาชัย เนื้อทองแดงปีสองสี่เก้าสี่ ใบหน้าดูคมดูชัด เมตตาชัดเจน ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังตัวหนังสือ ตัวหนังสือนะคะ ดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบห้า หมายเลขที่สามสิบห้านะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระมเหสวน กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะ เป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้า องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อสำริดน้องแบ่งปันให้ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลย จะเป็นหมายเลขที่สามสิบห้า ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบหก หมายเลขที่สามสิบหกนะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญเศียรโตหลวงปู่ทวด ปีสองห้าศูนย์ศูนย์วัดช้างให้นะคะ จังหวัดปัตตานี เป็นเนื้อทองลงยาสวยงาม ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังพระครูวิไลโสพลหลวงปู่ทิม เหรียญดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังพี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรี เบอร์โทรศัพท์น้องจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบเจ็ด หมายเลขที่สามสิบเจ็ด องค์นี้จะเป็นพระปิดตา อ่าองค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน อ่าเนื้อจะเป็นเนื้อผงคลุกลักนะคะ ผิวเป็นผิวแห้งแบบนี้เลย เป็นเนื้อผงคลุกลักนะคะ ผิวแห้งธรรมชาติ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังแบบพี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามา เพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบแปด หมายเลขที่สามสิบแปด องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไขวัดเชิงเลนกรุงเทพ มวลสารนะคะดูชัดเจนนะคะพี่ๆ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบเก้า หมายเลขที่สามสิบเก้า องค์นี้นะคะ จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะคะ พี่ๆองค์นี้รายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจน สวยงามนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบ หมายเลขที่สี่สิบนะคะ องค์นี้เป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางสามเส้น วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จะเป็นเนื้อดิน มวลสารนะคะ จะดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์ ไม่แตกไม่หักไม่บิ่นเลยนะ พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบเอ็ด หมายเลขที่สี่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน เนื้อเป็นเนื้อโลหะสำริดทองนะคะ เป็นพระปิดตา ด้านหลังจะเป็นหลังแบบมีรอยจานชัดเจน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสอง หมายเลขที่สี่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นพระซุ้มกอกุทุ่งเศรษฐี นะคะ เอ่อกำแพงเพชรนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท มวลสารดูชัดเจนแน่นๆเลย ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบสาม หมายเลขที่สี่สิบสาม องค์นี้เป็นพระชัยวัฒน์ องค์นี้นะคะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ ออกวัดหัวงิ้วหลวงพ่อเดิม ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ เป็นพระเก่าพระโบราณรายละเอียดจะดูชัดเจนประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสี่ หมายเลขที่สี่สิบสี่องค์นี้นะคะ เป็นรูปเหมือนปั๊ม เป็นรูปเหมือนปั๊มนะคะ หลวงพ่อโสธรวัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ เป็นเนื้อสำริดทอง รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย จะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสี่ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบห้า หมายเลขที่สี่สิบห้า องค์นี้จะเป็นพระปกหลวงปู่โตะเนื้อทองแดง วัดประดู่ชิมพีนะคะ กรุงเทพนะคะ เลี่ยมกันน้ำกรอบแกะลายสภาพสวย ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นหลังยันดูชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันชัดเจนนะคะ ส่วนด้านหน้าค่ะ ใบหน้าดูคมชัด พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบหก หมายเลขที่สี่สิบหกนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อเดิม เป็นเนื้ออัลปาก้าวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ มีรอยจานรอบองค์ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเจ็ด หมายเลขที่สี่สิบเจ็ดนะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญโภคทรัพย์หลวงปู่ศรี เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะคะ หลวงปู่ศรีนะคะ พี่ๆเป็นเนื้อทองแดง เหรียญจะเป็นเหรียญกลมเล็กแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมชัด เมตตาชัดเจนนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังโภคทรัพย์ถุงเงินปีสองห้าหนึ่งเก้า สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบแปด หมายเลขที่สี่สิบแปด องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญ เอ่อ เป็นเหรียญเปลวเทียนนะคะ หลวงพ่อเดิม เป็นเหรียญเปลวเทียนหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ พี่ๆเป็นเนื้อทองแดง ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเก้า หมายเลขที่สี่สิบเก้านะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์จอบใหญ่ ปีสองห้าหนึ่งห้า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เป็นหลวงพ่อเงิน ด้านหลังไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบเก้า ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ ห้าสิบ หมายเลขสุดท้ายของ อี พี นี้ จะเป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ว่าจุฬาเล็ก ลงรักปิดทองวัดสะพานสูง สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ รายละเอียดรอบองค์จะดูชัดเจน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลย เป็นหมายเลขที่ ห้าสิบ ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทสำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด ห้าสิบ รายการแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลย ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปนะคะ ชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ผิดพลาดประการใด น้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมจะมีพระอะไรสวยๆมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันบ้าง อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ